เชิญนั่งครับห้องสุดคุณเลยลูก เสียงเบาเนาะ พอ เอาเด็กๆวันนี้เราจะมาพูดถึงโจทย์ปัญหาละคนนะครับเป็นโจทย์ปัญหาสองตอน เห็นไหม ซึ่งที่เราเรียนไปแล้ววันนี้ต้องเอามาใช้แล้วนะครับวิธีการหาคำตอบ เหตุการณ์นะครับเจอโจทย์ปัญหาทำไงก่อนเลยอันดับแรก อ่านถูกไหมครับต้องอ่านให้เข้าใจ ถ้าอ่านไม่เข้าใจทำไง อ่านใหม่นะครับอ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งวิธีการแก้ปัญหาเรื่องโจทย์ปัญหาขั้นตอนแรกคือ รู้อะไร ฮะ รู้อะไรครับสิ่งที่โจทย์ สิ่งที่โจทย์ สิ่งที่โจทย์ สิ่งที่โจทย์ถามก่อนใช่ไหมครับอ่านโจทย์วิเคราะห์โจทย์ไปดูสิ่งที่โจทย์ถามและไปดูสิ่งที่โจทย์ บอกสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกสิ่งที่โจทย์บอกจะบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นเชื่อมโยงเหตุการณ์ให้ได้ โจทย์ปัญหาสองตอนแน่นอนว่าจะต้องคิดสองรอบถูกไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์โจทย์กันพร้อมกับเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำ โจทย์ปัญหา ข้อนี้เอาอ่านโจทย์พร้อมกันครับลูก ข้อนี้อันดับแรกอ่านแล้วเข้าใจไหม เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นครับ พ่อเก็บไข่เป็ดใช่ไหมเก็บไข่เป็ดไปทำอะไรครับ ไปจัดใส่กล่องเพื่อนำไป นะครับโจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามว่าพ่อเหลือไข่เป็ดกี่กล่องเขาขายเป็นกล่องหรือขายเป็นฟอง ขายเป็นกล่องใช่ไหม พอเวลาขายเป็นกล่องนักเรียนจะต้องนำไปจัดให้เสร็จก่อนถูกไหมครับเพราะว่าขายได้เท่าไหร่ไม่รู้จะเหลือเป็นกล่อง เขาไม่ได้นับเป็นฟองถูกไหม เหตุการณ์นี้สิ่งแรกที่ควรเกิดขึ้นเหตุการณ์ของสถานการณ์นี้อะไรควรเกิดก่อนครับ เหตุการณ์ไหนควรเกิดก่อนครับระหว่างพ่อเก็บ ไข่เป็ดไปจัดใส่กล่องหรือเอาไปขายครับ ต้องทำอะไรก่อนครับ เอาไปจัดใส่กล่องก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นในการจัดใส่กล่องถูกไหมครับ นักเรียนวิเคราะห์โจทย์นะ จากสิ่งที่โจทย์บอกพ่อเก็บไข่เป็ดเก็บเสร็จหรือยัง ตอนนี้เก็บไข่เป็ดมาเป็น ฟองใช่ไหมครับเก็บไข่เป็ดมาเป็นฟองนำไข่เป็ดไปทำอะไร จัด ใส่กล่องใช่ไหมโดยกำหนดว่ายังไงลูก คำว่ากล่องละ4 ฟองหมายถึงอะไร หมายถึง
กล่องละ4 ฟองเท่ากัน
กล่องหนึ่งต้องมี4 ฟองเท่ากันมี5 ฟองได้เปล่า มี6 ฟองก็ไม่ได้ใช่ไหม มี3 ฟองได้ไหม เพราะฉะนั้นการบอกเราแบบนี้เขาบอกว่าทุกกล่องต้อง เป็นไงครับ ทุกกล่องต้องเป็นไงลูก นะครับทุกกล่องต้องเท่าเท่ากันตลอดเลยห้ามจัดน้อยกว่า4ห้ามจัดมากกว่า4ถูกไหม ดังนั้น เขาบังคับให้เราจัดแบบเท่ากันการจัดแบบเท่ากัน เราควรหาคำตอบโดยการ จัดแบบเท่ากันลูก นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยสิ่งที่เราจะต้องรู้และเราต้องหาคำตอบว่า ไข่เป็ดถูกจับไปแล้ว ได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ถ้าจะได้ออกมาได้เป็นกล่องหรือได้เป็นฟองลูก เวลาจัดใส่กล่องจะได้ออกมาเป็นกล่องหรือเป็นฟอง เป็นกล่องหรือเป็นฟอง ต้องได้เป็นกล่องเพราะเราจะเอาไปทำอะไรต่อ ขายแบบไหนล่ะ ขายเป็นกล่องถูกไหม เวลานำจัดเสร็จแล้วเอาไปขายใช่ไหมครับจากจำนวนกล่องทั้งหมดที่ถูกจัดได้โจทย์บอกอะไรต่อลูก โจทย์บอกอะไรต่อครับ ขายไปอ้าวขายไปขายไปแล้วแสดงว่าตอนนี้จากที่เราจัดเสร็จมันเป็นไง มันเป็นไงลูก มันหายไปแล้วใช่ไหมหายไปแล้วจำนวนเท่าไหร่ หายไปคือไม่ได้อยู่กับเราแล้วหายไปแล้วอยู่ที่คนอื่นแล้วใช่ไหม ถ้าหายไปแล้วควรใส่เครื่องหมายอะไรลูก ก็วิเคราะห์โจทย์เป็นนี่นะ
เฮ้ยถูกด้วย
นะครับ เราจะได้แบบนี้ออกมาใช่ไหม และการแสดงวิธีทำ นักเรียนประโยคสัญลักษณ์คือแผนในการหาคำตอบหรือแนวทางในการนำไปสู่คำ ตอบ ดังนั้นเวลานักเรียนวางแผนมาได้นักเรียนต้องทำตามแผนของเรา ใช่ไหม ทำอะไรก่อน ทำอะไรก่อนบรรทัดที่สองไอ้บรรทัดแรกทำอะไรก่อน เดี๋ยวเอาอะไรมาเขียนลูกเอาอะไรมาเขียน เราต้องบอก 1,892 อ๋อ เห็นไหมครับ ประโยคนี้คือประโยคของตัวเลข 1,892 เอามาเขียน ทำตามแผนอย่าเพิ่งเขียนอย่าเพิ่งเขียนอย่าให้เวลาเขียน ทำไงต่อลูก
เสร็จแล้วก็ไปจัด
ทำไงต่อลูกเอาตัวเลขอะไรมา เอาตัวเลขอะไรมาเลขสี่เลขสี่คือตัวเลขว่าไงประโยคว่าไง จับใส่กล่องใช่ไหมครับ กล่องละ4 ฟอง ตอนนี้ที่เรากำลังต้องการหาคือต้องการหาจำนวนไข่เป็ดที่อยู่ ใน และเราจะเขียนว่าไงดีครับ เราจะบอกว่าไงดีครับตอนนี้เรากำลังจะหาอะไรครับ เรากำลังเอาไข่เป็ดไปทำอะไรครับ คำถามเนี่ยคำถามคุณจะตอบว่าไงดีตอนนี้ เมื่อกี้นักเรียนบอกว่าเราจะจัดไข่เป็ดเป็น กล่องเราจะจัดไข่เป็ดเป็นกล่อง และที่ได้ออกมาคืออะไรอ่ะ จัดอะไรลูก
จัดใส่กล่องได้
จัดอะไรนะเบียร์
จะใส่กล่องได้
จัดใส่กล่องเพราะว่าเรากำลังจะเอาไข่เป็ดไปใส่กล่องก็ต้องบอกคุณสิว่าเรากำลังจะจัดใส่อะไร ใส่กล่อง ได้เท่าไหร่หาคำตอบ หาคำตอบยังไงครับเนี่ย ใครหาเลขให้ครูได้บ้างเร็ว ใครเอาหาเลขให้ครูได้บ้างหาคำตอบ ข้าวหอม ได้ไหม ได้เปล่าเชิญ เดี๋ยวข้าวหอมจะหาคำตอบการจัดกล่องให้เรา เอาหางสั้นหรือหางยาวข้าวหอม ยืนมาข้างนอกนี่เลยลูกมาข้างนอกเลย ไหนบอกแล้วบอกด้วยนะว่าหารสั้นหารยังไง อธิบายให้ฟังด้วยทำยังไงก่อนอันดับแรก
ท่องสูตรคูณค่ะ
เสียงดังหน่อยลูกข้างหลังไม่ได้ยินพ่อตัวคุณแม่อะไรลูกบอกดังๆเอาเลย
แม่สี่ค่ะ 4 4 4คูณ 1เท่ากับ4แต่อันนี้มันเป็น1มันน้อยกว่า4ค่ะไม่สามารถ ไม่สามารถอ่านได้แล้วก็ใส่ศูนย์แล้วก็เอา1ไปไว้หน้าเลข8ค่ะ
ฟังนะฟังนะ
แล้วก็ท่องสูตรคูณค่ะ เราต้องเอา4ไปคูณกับ4ค่ะถ้าเราเอา4ไปคูณกับ5มันจะเกิน18ค่ะ มันได้16ค่ะเราต้องนับไป เราต้องทำให้ได้18ค่ะเหลือ2เราเอา2ไปไว้ข้างหน้าเลข9ค่ะ เอา4ไปคูณ7ค่ะถ้าเอา4ไปคูณ8มันจะเกิน29ค่ะ เราต้องการคำตอบเป็น29เราต้องเอา มันได้28แล้วเหลือ1ค่ะเอา1ไปไว้หน้าเลข2ค่ะ เอา4ไปคูณ3เท่ากับ12ค่ะ ตอบ473ค่ะ
ตบมือให้เพื่อนหน่อย โอเค อันนี้คือการหาคำตอบโดยการหารก่อนเนาะ ตอบเลยลูกตอบเลย ก็จะเหลือ ไข่เป็ด ลบกันไงอ่ะ เอา473ลบ470เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ3กล่อง นะครับ อันนี้คือสถานการณ์ที่1ได้แล้วคำตอบคือ
ทำไงต่อ ครูคอยใส่ในดินสอทั้งหมดใช่ไหม อันนี้ถามว่าบอกเพื่อนด้วยทำยังไง เอา42อันนี้เลข42ใช่ไหมเขียนผิดเอาใหม่เขียนดีๆ42ใช่ไหมลูกเขียนใหญ่ๆหน่อยบวกใช่ไหมเมื่อกี้หา15หาคำตอบเร็ว เอาเขียนไม่ผิด มองไม่ออก โอเคครับแล้วไงต่อลูก หน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นอะไรดินสอทั้งหมดหน่วยเป็นอะไรเขียนหน่วยด้วย โอเค บอกเพื่อนด้วยสิทำไงต่อ ไปไงครับ ไม่ใช่ อันนี้7คนก่อนอย่างนั้นหนูก็มาเขียนตรงนี้ก่อนนี่หาคำตอบแล้วใช่ไหมหาคำตอบหาคำตอบยังไง นักเรียนได้ดินสอไง นักเรียนได้ดินสอ มาตั้งหาข้างนอกให้เพื่อนดูหน่อยบอกเพื่อนสิเท่าไหร่ลูก77หาร7โอ้โหง่ายจัง ตอบเลยยังได้ยังได้แล้วทำไงถึงหารได้อ่ะ ต้องสกุลแม่อะไรลูกข้อนี้ แม่7 7คูณ1